ลูกฝรั่งมันร้ายพี่น้องค่ะแม้กับเอกสารเนาะเขียนเป็นตัวหนังสือทาง WhatsApp อ่านไม่รู้เรื่องลูกบอกเพียงแค่ว่าโอเค เนาะเท่านั้นเขาไปเป็นหลักฐาน สละสิทธิ์สมบัติในต่างแดนพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็เพิ่งนั่งฟังคุณชัยในเคสวันนี้เนาะ ในคำว่าชีวิตเมียฝรั่งในเมืองไทยนะคะไม่มี มีทะเบียนสมรสที่อยู่กันนานมากกว่า7ปีขึ้นไปอันเนี้ยอย่าลืมเลยถ้าไม่มี เขาเรียก ไม่มีพินัยกรรมเนาะถ้าสมบัติผัวมีในต่างแดนเมียก็มีสิทธิ์นะคะแต่เหลี่ยมของลูกเขาเนาะการแชทเข้ามาปกติจะเป็นการส่งเอกสารเซ็นแต่ณปัจจุบันอย่าลืมนะหลักฐานการแชท WhatsApp หรือ Messenger ก็ตามถ้าเป็นข้อมูลที่เอี่ยวเข้าหาเรานะคะ และเป็นภาษาอังกฤษเราอ่านไม่รู้เรื่องแต่ทีนี้ส่งเอกสาร4หน้ามาให้คุณชัยคุณชัยอ่านแล้วมันเป็นเขาแคปเอาหน้า WhatsApp ว่าเราตกลงโอเค คำว่าตกลงโอเคเนาะ yes กลายเป็นว่าสละสิทธิ์สมบัติในต่างแดนโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวเพราะไม่เห็นเป็นเอกสารแต่เขาเขียนร่ายยาวมาใน WhatsApp พี่น้องยายจ๋าถึงได้พูดเสมอว่าการ ยืมเงินหรืออะไรก็ตามในลายลักษณ์หลักฐานนะคะเหมือนฝรั่งยืมขอเงินเอาเงินให้กับเราเนี่ยเราจงเน้นให้เขาเขียนมา yes I give you don't take back นะ it's the same เนาะก็จะเหมือนกันในแบบนี้เป็นหลักฐานขึ้นศาลได้นะคะก็เป็นความรู้ที่เราต้องเน้นพินิจพิจารณาไม่ว่าฝรั่งจะแปลไอเขียนอะไรมานะคะถ้าไม่เข้าใจจริงๆเนาะเราต้องแปลอ่านให้ละเอียดก่อนที่ yes no okay นะคะเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ คนไทยหลายๆคนอาจจะคิดเพียงแค่ว่า มันต้องเป็นเอกสารสิถ้าเป็นเอกสารไม่ฉันเซ็นคือฉันเซ็นนะคะแต่อันเนี้ยมันเป็นการคุยกันใน แชทเนาะใน WhatsApp หรือ Messenger นะคะแต่มันมีคำว่าตกลงโอเคไง นี่ก็เป็นหลักฐานหนึ่งเหมือนกับพี่กับน้องอ่ะการกู้เงินหลายๆคนขู่ว่าอยากได้ไปเอาคืนสิเพราะฉันไม่มีหลักฐานไม่มีสัญญานะคะแต่ถ้ามีการแชทและข้อมูลเกี่ยวกับ ขอเอาไปทำอะไรยืมนะนู่นนี่นั่นนะทนายก็เก็บตรงนี้มาเป็น หลักฐานฟ้องเหมือนกันนะคะในประเภทที่หัวหมอให้ยึดตรงที่เอกสารแต่ Messenger ก็คือหลักฐานที่เข้าเอี่ยวไปทาง กฎหมายเช่นกันเนาะช่วยฝ่ายผู้เจ้าของเงินนี่ก็คือเปรียบเทียบกันเลยนะคะความผิดพลาดของเมียฝรั่งทุกคนเนี่ยหนึ่งสิ่งคือ ตอนที่สามีอยู่ลูกเนี่ยลูกฝรั่งเนี่ยเขาจะดีกับเราทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่ ถ้าเมื่อไรสามีเข้าไปแล้วพ่อเข้าไปแล้วเนี่ยเราคือคนอื่นอย่าลืมข้อนี้เราเป็นคนอื่นนะคะสิ่งของของเขามีถ้าเขาไม่ได้คิดอะไรมันก็ต้องไปตามสิทธิแต่โลภเหมือนกันนะคะใครเขาอยากจะเสียถ้าเขามีโอกาสได้หมดเขาก็จะพยายามทำที่สุดเพราะเขาคิดว่าเป็นของพ่อเขานั่นคือปัจจัยอยากให้ทุกคนพินิจพิจารณาอย่าได้ไว้ใจทางอย่าวางใจลูกเลี้ยง ลูกฝรั่งนะคะ อย่าคิดว่าเขารักเราแม้เราเลี้ยงเขามาจนโตยังไงเราก็ได้ชื่อว่าแม่เลี้ยงเนาะ เขาหมดพ่อไปนะคะเราก็คือคนอื่นและเห็นไหมช่วงจังหวะที่พ่อเจ็บพ่อป่วยลูกฝรั่งเขาไม่มายุ่งเพราะมีเมียแล้วไงมีคนดูแลทุกอย่างแล้วไงนะคะ ไว้รอสุดท้ายผลประโยชน์ของเขาที่มีหรือที่เหลือเท่านั้นที่เขาจะเดินเข้ามาถ้าเขาไม่มาเหลี่ยมโกงเนาะหรืออยากได้ทั้งหมดในมุมของเรามันก็โชคดีไปนะคะแต่บอกเลยว่ามีไหมที่ ลูกฝรั่งไม่ร้ายมันก็มีแต่ส่วนน้อยส่วนมากนี่ทำยังไงก็ได้ของพ่อฉันคือของฉันเธอเป็นเมียเพิ่งมาทีหลังเป็นคนอื่นพี่น้องคะบทเรียนเราเนี้ยมันเกิดขึ้นตลอดมาและเยจ๋าเนี่ยซ้ำตลอดมาเลยว่าอย่าได้ไว้ใจเด็ดขาดคำว่าลูกเลี้ยงคำว่าผลประโยชน์คำว่าเงินทองนะคะเราควรรู้สิทธิของเรา และเราสู้กับเขาไม่ได้โดยตรงเราก็ต้องหาทนายหาผู้ที่ช่วยเหลือนะคะอันนี้คุณชัยก็ให้ความรู้ทุกๆวันเกี่ยวกับปัญหาเมียฝรั่งอยู่ไทยสามีตุยเป็นยังไงเนาะหรือเมียฝรั่ง นอกสมรส นะ การที่เรา ไม่ได้แต่งงานเราก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเนาะอันนี้ก็ถือว่ายากที่จะช่วยเหลือเพราะมันไปตามหลักฐานและถ้าเขาจบทางศาลเลยกำหนดแล้วแล้วส่งเอกสารมาให้เราทีหลังเนี่ยเห็นเอกสารแล้วมันก็ช้ำใจแบบนี้แหละพี่น้องพินิจพิจารณาเอา โทรศัพท์อยู่ในมือ Google นะคะแปลสเลดแปลภาษาพยายามให้ที่สุดอย่าคิดว่าเราเก่งอังกฤษ นะ เพราะว่าป้าเขาบอกว่าเข้าใจอ่านรู้เรื่องถึงได้โอเคไปกับเขาแต่ในมุมมองของแกก็ไม่คิดว่าไอ้ที่เขาเขียนมาเนี่ยความหมายเป็น สัญญา เสียสละสัญญาสละสิทธิ์ในสมบัติ ไอ้แกก็คงคิดว่าเขาแค่ร่างมาให้ดูอะไรประมาณนั้นนะคะนั่นแหละอย่าคิดว่าเราจะเก่งภาษาเพราะเอาโทรศัพท์แปลเป็นไทยถึงแม้เรามันจะไม่เข้าใจ 100% 70% เราจะเข้าใจแหละว่ามันเทียบโยงไปทางไหน มากที่สุดเนาะก็ขอเป็นกำลังใจละค่ะ เนาะคุณป้าก็คงยังจะเหลือเงินเดือนไม่มากนะคะประเทศเยอรมันเนาะเอาไว้รักษากายรักษาใจไปเพราะถ้าลุกขึ้นมาสู้ไม่ได้มันเลยกำหนดมันก็ยากนะคะแต่ถ้าช่วยได้คุณชัยเขาก็ช่วยแต่ถ้าช่วยไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามวิถีทางกฎหมายล่ะค่ะทุกคนเนาะต้องขอบคุณคุณชัยมากๆแล้วก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องราวทุกคนที่เอาปัญหาชีวิตไม่ว่าเกี่ยวกับสมบัติหรือเกี่ยวกับผัวฝรั่งมา ถามไถ่นะฮะให้ได้มาฟังแล้วก็ให้มาเช็คและเตือนตัวเองกันทุกๆคน กฎหมายมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยถึงแม้จะไม่มากแต่มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยทุกๆปีข้อนี้ยายจ๋าอยากฝากทุกคนว่าควรเรียนรู้ควรถามไถ่นะฮะเกี่ยวกับประเทศที่เราอาศัยเรื่องสวัสดิการหรือเรื่อง เขาเรียกว่าสิทธิเนาะเมียฝรั่ง คำว่าทะเบียนสมรสนะฮะอยู่ต่างแดนหรืออยู่ที่ไทย หรือมาอยู่ประเทศเขาก็ตามเราควรเรียนรู้ไว้เป็นจุดเริ่มต้นเพื่อหาคนช่วยเหลือให้ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับกฎหมายเราไม่มีความสามารถที่จะทำเองได้ยังไงยังไงเราก็ต้องหาคนช่วยอยู่ดีนะคะพี่น้องอย่าได้คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนฉันทำให้ฟรีๆไม่ต้องเสียเงินของฟรีไม่มีในโลกนะคะของฟรีไอ้พูดง่ายๆนี่แหละส่วนมากจะผิดพลาดแล้วมาเสียดายทีหลังตอนสายนะคะ ตอนไอ้พังไปแล้วเรียกร้องอะไรกลับมาก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือจุดปัจจัยพอเกี่ยวกับสมบัติไม่ว่าจะน้อยหรือมากเราก็ต้องหาผู้รู้ช่วยเหลือจริงๆมันจะได้ถูกต้องและหนึ่งสิ่งสำคัญคุณชัยถ้าแกเช็คก่อนเนาะเช็คแล้วไม่มีเขาก็บอกว่าไม่มีแต่ถ้าเช็คแล้วมีเขาก็เดินหน้าต่อแถมสำรองเงินช่วยเดินเรื่องให้อีกต่างหากสำหรับเมียฝรั่งที่อยู่ไทยถือว่าโชคดีมากๆนะคะและให้ความรู้คนไทยในต่างแดนทุกๆวันกับประสบการณ์ที่ทุกๆคนเอามาปรึกษาอันนี้ก็ ดีมากๆเลยก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องราวขอเป็นกำลังใจไม่ว่าจะผิดพลาดยังไงเนาะ เราก็ต้อง ยอมรับถ้ามันแก้ไขไม่ได้จริงๆเราก็รักษาแต่สิ่งที่เหลือไว้เนาะอย่างน้อยก็มีเงินเดือนไม่มากดูแลตัวเองไปจ้า